เห็นอะไรไหมครับดูดิเขียวล้อมรอบไปหมดเลยฝนก็ตอนนี้ก็ต้องหาตีแบบใกล้ๆแบบเก่าว่าฝนตกแล้วต้องมีที่หลบนะครับ ก็ลงหมายแรกเข้ามานี้ เดี๋ยวเดินเข้าไปตีข้างในนะครับก็ เคยเดินเข้าไปล่าสุดได้มาสองตัวนะครับ คือ แดดฝั่งนั้นมีแดดครับแต่ฝั่งนู้นฝนเขียวเลยนะครับถ้ามันติดต้นไม้ก็อาจจะเห็นชัดนะครับเพราะว่า มาล้อมรอบเลย เหมือนโดนล้อมครับวันนี้ นะจัดเป็นเม่นนี่แหละ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่านะ นี่สวิง ที่ที่จำเป็นตอนนี้ครับก็ถุงนะครับถุงใส่พวกโทรศัพท์นะครับเพราะว่า คือจำเป็นมาก คือ ถ้าไม่มีถุงก็นะครับของเปียกหมดนะครับบางทีเราฝนไม่ทัน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาลุ้นกัน แต่ถอนจะลดนะครับเอายังไม่ล็อกคอ เนี่ยล็อกคอซะหน่อยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมเซตเบรกนะครับ ถ้าคันอ่อนแนะนำให้ปิดเบรกไปนะครับแต่ว่าถ้าคันคันแข็งก็เบรกตึงครับผม หืม เฮ้ยกัดลูกปลาโชว์ อืม เมื่อกี้เหมือนกัดลูกปลาโชว์นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ รำคาญยุงมากเลย มัน มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ กัดแล้ว อืม อุ้ย พันไก อือหือ โหมันตับเลยนะครับ นี่ปลาออกจากบ่อครับมันมีหลายบ่อเลยอะ เรียบร้อยครับแบบนี้ ฝนก็จะตกนะครับ ตกแล้วลงมาดูครับได้เรื่องนะครับคือไม่ผิดหวังนะครับกับ เม่นยางแคะนะครับคือ แล้วอีกอย่างคือการวัดปลาครับคือ เราต้องปล่อยสายหย่อนนะครับมีคนถามมาเยอะมากเลยทำไมวัดปลาไม่ติดนะครับก็ ถ้าการวัดปลาแล้วลดคันปุ๊บเนี่ยสายต้องหย่อนนะครับ หย่อนประมาณท้องช้างนะครับเราก็วัดนะครับคือถ้าเราหย่อนสายปุ๊บเนี่ย เราก็ยังสายตึงอยู่ครับเหมือน เหมือนมันไม่กระตุกครับมันจะวัดปลาไม่เข้านะครับ นี่ครับ อ๋อยุงยุงเล่นกล้องแล้วยุงกัดกล้องกินกล้อง เม่นแคะนะครับก็ไว้ใจได้นะครับการวัดปลานะครับ ส่งสายหน่อยก็นี่ครับหายไปเลย เหยื่อตัวเล็กนะครับเวลาปลามันจุ๊บนะครับมันจะดูดหายไปเลยครับผม โอเคครับผม ของมันต้องมีครับกับปลาช่อนท้องนาครับฝนก็จะตกนะครับก็ สภาพก็ตอนนี้ก็เนี่ยคือไม่หมดเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวลุยกันต่อครับ ฝากนะครับผมเม่นยางแคะ ยอดครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับก็อันนี้ผมก็ลองนะครับ ลองเดินลุยเข้ามานะครับ ลองดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า ก็จะตีฝั่งท้องนานะครับเนี่ย น้ำน้อยๆ ตรงนู้นน้ำมันเยอะนะครับแต่ว่าตรงนี้น้ำมันน้อย ปัญหาหลักก็คือว่าฝนนะครับตอนนี้ อุ้ย อยู่เปล่า อยู่เปล่า อืมวัดไปเลย เอ้าอยู่เฉย จะไม่วัดอยู่แล้ว กัดแล้วนอนนิ่งนะครับไม้แรกกัดเลยเดินเข้ามานะครับ ช่วงฝนตกอ่ะอุ้ยทิ้งลอกเลย เออเฮ้ยเดี๋ยวจะหลุดจะหลุด อ้าวก็หลุดพอดี ปลามันตัวเบ็ดมันติดหญ้าแล้วก็มันจะทำให้ปลาดิ้นหลุดได้นะครับ ตัวเบ็ดมันทะลักออกมาอุ้ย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  เข้าไปซะ อ่า ได้ปลาโดยที่ไม่ตั้งใจนะครับก็คิดว่ามันจะไม่อยู่ก็ลองวัดไป เห็นมันตึงครับไม่กล้าไล่สายแรงนะครับ คือถ้าเมื่อกี้เนี่ยลอง ลองไล่สายดึงอีกหน่อยผมว่าอาจจะไม่ได้ตัวนะครับ อาจจะกระโดดได้นะครับ นี่ครับ สภาพไม้ คือตอนที่น้ำมันเยอะก็ มันตีไม่ได้นะเพราะว่ามัน มันรกแล้วครับตอนนี้ก็ทุบ ลองเดินเข้ามาดูครับได้เรื่องเลยนี่ครับแรปเตอร์ จะไม่วัดอยู่แล้วครับผม ก็ตัดสินใจวัดไปเห็นมันตึงๆครับก็เวลาวัด ลดคันนะครับ สำหรับมือใหม่ครับลดคันนิดนึงแล้วก็ ปล่อยสายหย่อนครับตอนลดคันนะปล่อยสายหย่อนหน่อยก็กะวัดแล้วให้มัน มันตึงตอนที่แบบเกือบสุดอะครับหรือว่าก่อนสุดก็ได้ มันจะกระชากปลาเข้า เข้าเข้าเนื้อนะครับกระชากเข้าเนื้อปลานะครับตัวเบ็ดครับก็มีถามมาเยอะมากครับก็ ทักทักมาแบบวัดปลาไม่ติดนะครับการวัดปลานะครับทำแบบนี้เลย ลดคันนะครับปล่อยสายหย่อนแล้วก็วัดนะครับ ถ้าคันอ่อนก็จะติด ติดยากนิดนึงเพราะว่าถ้าเป็นกบยางครับมันบางทีมันวัดแล้วมัน คันมันยวบไปครับมันไม่กระชากครับมันก็เลยไม่เข้าก็ลองหาคันน้ำแข็งมาใช้นะครับ สิบยี่สิบก็หรือแปด แปดแปดขีดประมาณสิบเจ็ดสิบแปดก็ได้ครับก็ประมาณนี้ครับ ตกปลาช่อนครับ นี่ครับหมาย ก็เหยื่อใช้เป็นแรปเตอร์แล้วตากฝนอยู่ตอนนี้ ก็สวยละน้ำไม่ลึกนะครับเห็นไหมเห็นยาวน้ำน้อยๆ ก็เดี๋ยวลองดูยาวนะว่าจะมีสักกี่ตัวครับผม ตีได้หมดเลย โอเคครับผม ยอดครับผม